เกิดจากความจัดเจน
ดีค่ะ อันแม่ชื่อนางควรคิด คุณภาพีค่ะ อยู่บ้านโพธิ์ไทร ผู้ประกอบการ ทอผ้าลายดอกผักแว่น เฮ็ดมาแต่พู้น แต่ดึกแต่บรรพ์ ดำบึกดำบรรพ์ของพ่อของแม่พู้น ที่เพิ่นพาตั้งกลุ่มที่ช่วง อันนายกทักษิณเนาะ เพิ่นพาให้เฮ็ด ให้โพธิ์ไทรเฮ็ด อุบลเฮ็ดเนาะ ผ้าลายกาบบัวของอุบล โพธิ์ไทรเป็นลายดอกผักแว่น เป็นผ้าตัดเสื้อ ผ้าแต่งกาย เขาเอิ้น ที่เฮาไปตัดของพวกข้าราชการเขาตัดน่ะเนาะ ใส่ชุดเป็นผ้าและเครื่องแต่งกายเนาะ สวยงาม อันนี้จะเป็นผ้าพันคอ ผ้าเฮ็ดใหม่ค่ะ แต่เฮายามหนาวยามหยังนี่ เฮาก็มาอันนี้ เฮามาพันคอ มานี่ ถ้าไปขายนี่ เฮาก็ขายส่งก็แบบว่า ทางอื่นเขาก็โทรมาสั่งซื้อที่ต่างจังหวัด เอาลงไปไกลๆ ทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทย เมืองทองก็ไปค่ะ ถ้าสิติดต่อก็คือเบอร์โทร 0810752075 ติดต่อได้ที่แม่ควรคิด คุณภาที ประธานกลุ่มทอผ้าบ้านหนองคูน หมู่ 2 อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลค่ะ สวัสดีค่ะ